นะครับน้ำหนักตัว ส่วนสูงนี่ขอ155กับ157ครับ ดูครับ footwork เข้าออก ต้องไล่ขวาออกครับสลับไปเรื่อยครับ นี่ครับเตะซ้ายบ้างขวาบ้าง
ถึงตัวแล้วครับโอ้โห
โอ้ ยนี่ครับลูกดันหน้าขวางหน้านี่แหละครับแฟนๆได้ติดตามกันครับทุกวันเสาร์ไอ้นี่ยืนเต็มฝ่าเท้าครับ 6.5 นะครับ ดูประสานแข้งครับซ้ายขวาหมุนหาเหลี่ยมครับหลุดโดนไปเตะเข้าไปนี่ครับ เราจะเห็นว่าพญาหงส์นั้นเตะได้
เข้าออกแต่ละทีต้องดูดีๆครับพยากานี่นะครับเลยครับพญาหงส์เริ่มจะเข้าทางเริ่มจะเข้าฝักแล้วครับ
นี่แหละ
เตะ โอ้โห
ไม่ครับขวาเข้าไปคุณมารุต
เสียงดัง
ทางด้านของอายากะนะครับ โอ้โหแต่ว่าดูครับนอกในชัยยาครับเริ่มจะจับได้คีบได้แม่เจอวงในนี่ทำท่าจะ
ก่อนครับ โอ้โหแข้งขวาเตะสกัดครับ นี่ครับพอได้แล้วมาเป็นชุดนะครับพญาหงส์
นี่ครับต้องฉายอย่างนี้นะครับต้องชื่นชมเธอครับ โอ
โอ้โห้เตะเต็มหน้าเลยครับโอ้โห
ย แม่กาเอาก้านพอออกอาวุธได้แบบนี้อ้าวยังโดนหมัดซ้ายของ อายากะนะครับ ครับ
เข้ามาครับวางแข้งขวาโอ้โหอยู่ในระยะแข้งพอดีครับ ยังมีหมัดโต้ตลอดครับลิตเติ้ลไทเกอร์
หมัดซ้ายที่ใช้ได้เลยครับ
รอแล้วครับรอสวนแล้วครับพญาหงส์รับไปก่อนแล้วก็ตามคืน
ซ้ายได้ก็เตะได้นะครับทางด้านของพญาหงส์เตะเข้าซะด้วยครับ อย่าไปนิ่งนะครับอย่าไปนิ่งนะครับซ้ายกับขวา แม่นกว่าเร็วกว่าถึงก่อนนะครับ
อนาคตไกลนะครับวัย18 ปีเองนะครับพญาหงส์ โอ้โหเจอซ้ายเหมือนกัน นี่ครับดูการกอดดูการล็อกครับพญาหงส์ เป็นการเข้าทำแล้วก็เป็นการป้องกันตัวไปด้วย
วนหาเหลี่ยมเตะครับโอ้โห ดูภาพสุดท้ายครับแม่ต้องชื่นชมครับ นี่37แล้วครับ มากยกการ speed ก็เริ่มจะช้าลงครับแต่ว่าโดนแข้งหนักๆจริงๆครับ ดูครับแต่ละดอกโอ้โหเตะเข้าหน้าผากเลยครับ ภาพช้าๆชัดๆนี่ครับหวดเข้าเต็มๆครับ โอ้โหแล้วดูซ้ายก็ได้ครับขวาก็งาม แม่ super slow ครับโดนซ้ายเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่โดน นี่ครับเหนือใช้บนสังเวียนเลือด
ทั้ง 3 ท่านให้คะแนนฝ่ายชนะ 30-27
คะแนนมาเป็น เอกฉันท์ครับ
And your winner by unanimous decision, Red.
สาวจากนครราชสีมาครับพญาหงส์โรงเรียนกีฬาโคราชชนะคะแนนอายากามิยาชิไปได้ครับ